ออกไปทุกแห่งทุกหน นี่แหละธรรมะกระจายเข้าสู่จิตใจคน เมื่อเสียงอัดเสียงธรรมเข้าสู่ใจจิตใจย่อมแม้จะเป็นไฟอันนี้ธรรมะนี่เป็นน้ำดับไฟ ค่อยสงบลงสงบลง ที่ดังพระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ในตำรา ครับ พวกโจรตั้ง500โจร ไม่ใช่น้อยๆนะ หาปล้นหาฆ่าหาฟันลันแทงเอา ตับเอาปอดคนมากินพวกโจร500คน ก่อความสงบก่อความวุ่นวายความที่หายให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนไม่น้อย ในโจร500คน พอไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นโจร500คนนี้กลับตัวปุ๊บหมดพร้อมกันเลย สำเร็จเป็นอรหันต์อาหารไม่น้อยนะ พวกโจร500คนนี่ไม่ใช่เล่นท่านแสดงไว้ในตำรา กลับใจเท่านั้นแหละ กลับใจเป็นคนดีผู้ที่ไม่ได้รับมรรคผลนิพพานก็กลับใจตัวเป็นคนดีคนดีผู้ที่รับก็รับไปเรื่อยๆท่านแสดงไว้ในตำราว่าอย่างนั้นนั่นละธรรมะเข้าสู่ใจเป็นอย่างนั้นนะมันต่างกันกับกิเลส กิเลสเข้าสู่ใจเป็นฟืนไฟเผาไหม้กันทั่วโลกดินแดนเห็นไหมนี่กิเลสเข้าสู่ใจ ของโลกธรรมไม่ได้มีเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครปรารภถึงเรื่องอ่านเรื่องธรรมที่จะนำเข้าสู่โลกวุ่นวายนี่พอเป็นน้ำดับไฟให้สงบลงบ้างนี่ใครก็อวดทิฏฐิมานะอึ่งอ่างพองตัวพองตัวแล้วฆ่ากันที่หายไปหมด เห็นไหมล่ะทุกวันนี้นะ นี่แหละอำนาจของอึ่งอ่างคือกิเลส มันไม่ยอมตัวง่ายจนกระทั่งตายที่หายไป เท่าไรเท่าไรที่ไหนมีแต่ข้าศึกสงครามก่อความไม่สงบล้วนแล้วแต่กิเลสพาให้เป็น ถ้าธรรมะเข้าตรงไหนจะจุดนั้นจะสงบสงบสงบ เพราะฉะนั้นธรรมะจึงควร ที่เราทั้งหลายจะได้ยินได้ฟังที่เราเทศนาว่าการตั้งแต่นำชาติมาก็รู้สึกว่าธรรมะที่กระจายไปตั้งเท่าไหร่วิทยุนะ เกือบ100สถานีแล้วล่ะออกธรรมทั้งนั้นแหละ ธรรมเราก็มีทุกประเภทด้วย ไม่ได้มีที่ต้องติ ว่าธรรมเราบกพร่องตรงไหนที่มาเทศสอนโลกนี่ ตั้งแต่ทำพื้นไปจนกระทั่งถึงที่สุดวิมุตติปฏิภาณถอดเราจากหัวใจมาสอนทางนั้นนะ พูดแล้วสาธุคัมภีร์ก็อ่านมาพอเป็นปากเป็นทางแต่การที่จะให้เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นของตัวและทำประโยชน์แก่ส่วนรวมได้ขึ้นจากภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติรู้ตรงไหนเป็นสมบัติของตัวเองสมบัติตัวเอง ไม่เหมือนความจำความจำจำเฉยๆไม่ได้เป็นสมบัติตัวเองจำแล้วก็หลงลืมไปหลงลืมไปแต่ภาคปฏิบัติทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งเป็นสมบัติของตัวด้วยตลอด จนกระทั่งเป็นสมบัติของตัวเต็มหัวใจดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายนั่น ท่านนำมาสู่โลกให้รับความร่มเย็นเพราะภาคปฏิบัติ เราก็ให้นำไปปฏิบัติบ้างสิ ถ้ามีแต่โลกล้วนเราอย่าไปหวังนะว่าโลกนี้มันจะเจริญ มันจะเจริญด้วยฟืนด้วยไฟหนักเข้ามาเข้าจนเป็นเถ้าเป็นถ่านทั่วโลกดินแดน ถ้าไม่มีธรรมเป็นน้ำดับไฟโลกหาความสงบไม่ได้นะต้องให้มูลเข้าสู่สะอาดสู่ธรรม ไม่เช่นนั้นไม่ได้ชิบหายหมด เราก็ทุกคนหัวใจทุกคนนี่มันเป็นไฟอยู่ในหัวใจนั่นดู ไฟกองที่เขา ก่อไว้ทุกแห่งทุกหนทุกตำบลหมู่บ้านทุกครัวเรือนนั้น มันไม่ได้ร้อนเหมือนใจเป็นไฟนะ ใจเป็นไฟนี่ร้อนมากเอาความชิบหายใส่โลกได้โดยไม่สงสัยนะ ไฟร้อนไม่เป็นไรแต่หัวใจร้อนนี่พิลึกมากนะชิบหายได้เพราะฉะนั้นจึงเอาธรรมเป็นน้ำดับไฟเข้าสู่ใจใจจะสงบร่มเย็นยกตัวอย่างเช่นอย่างโจร500 คน กลับตัวหมดเลยจ้ะ พอได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจนกระทั่งผู้สำเร็จมรรคผลนิพพานจำนวนไม่น้อยในโจร500 คน ผู้ที่ไม่ได้สำเร็จก็เป็นกัลยาณชนเป็นคนดีประพฤติปฏิบัติแก้ไขตัวเองเป็นคนดีต่อไป และเป็นที่ดีมงคล แก่โลก ในอันดับต่อมานี่ก็เหมือนกันธรรมพระพุทธเจ้าอันเดียวกันกิเลสประเภทเดียวกันธรรมะประเภทเดียวกันแก้กิเลสได้ประเภทเดียวกันถ้านำมาแก้ถ้าจะนอนกอดคัมภีร์เฉยเป็นหนอนแทะกระดาษไม่สนใจปฏิบัติตามธรรมแต่วิ่งตามกับกิเลสนี่พวกขี้ผายจำได้เท่าไรก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นหนอนแทะกระดาษไปเท่านั้น ถ้านำธรรมจาก กระดาษถือหนังสือที่ท่านสอนไว้นั้นมาปฏิบัติตัวเองมันก็เป็นน้ำดับไฟในหัวใจของทุกคนทุกคนนั่นแหละ พากันจำเอานะ โลกนี้มันไม่ได้ร้อนที่ไหนนะ ไม่ได้เย็นที่ไหนไม่ได้ ทุกข์มหันตทุกข์ที่ไหนไม่ได้เป็นสุขบรมสุขที่ไหนเป็นที่หัวใจแห่งเดียว ขอให้ใจได้รับการอบรมในทางที่ถูกที่ดีจะเป็นน้ำดับไฟในหัวใจเจ้าของโดยลำดับ แล้วโลกนี้จะเป็นโลกที่ร่มเย็นเป็นสุขถ้าหันหน้าเข้าสู่ธรรม ถ้าหันหน้าวิ่งตามกิเลสแล้วตายทั้งเขาทั้งเราเจริญมีเจริญลมปาก หัวใจคนแล้วความ เคลื่อนไหวของมนุษย์มีแต่เอาไฟเผากันเผากันหาความสุขความสงบไม่ได้ถ้าไม่มีธรรม ถ้ามีธรรมแล้วอยู่ที่ไหนสบายหมดนั่นแหละใหญ่เท่าไรยิ่งให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้น้อยผู้น้อยเหมือนพ่อกับแม่ เลี้ยงดูลูกลูกขนาดไหนมีกี่คน เลี้ยงดูโตกันไปหมดโตกันไปหมดเพราะความรักความเมตตาสงสารอันนี้โลกเมื่อเห็นใจกัน ซึ่งกันและกันแล้วโลกก็สงบได้ที่จะเอาแต่ใจเราอย่างเดียวจะเอาแต่ใจเราเดียวใจเรามันเป็นไฟเผาโลกไม่รู้ตัวต่างคนต่างเผากันมันก็แหลกได้เลยสิถ้าก็จะมาเอาละพอ พูดวันนี้ก็เลยไปใหญ่นะ อย่างนั้นเนี่ยเวลามันจะไปอย่างนั้นแหละ แล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
หลวงพ่อเจ้าขา
ฮะ
ลูกศิษย์ท่านอาจารย์สุนทรวัดป่าภูหินร้อยก้อนนะคะ ที่อยู่ในครัวและอยู่นอกครัวฝากมาถวาย 1,500 บาท ของแม่ชีแสวง500
นะ
บาทรวมเป็น 2,000 นะคะ
เออ
ฟังเทศเมื่อกี้ก็เลยต้องดึงเงินแบ่งออกมา
ฮะ
ฟังเทศเมื่อกี้ค่ะ ที่ท่านเมตตาสอนลูกศิษย์ให้รู้จักใช้ธรรม คุมกิเลสที่เป็นไฟเผาหัวใจเจ้าของให้อยู่ในขอบเขตนะคะ
เออ
ขอให้ทุกคนได้หันมาสนใจใจของตัวเองเป็นที่หนึ่งไม่ใช่สร้างทรัพย์สมบัติวัตถุข้างนอกนะคะ
เออ
อีก 7,000 เป็นเงินประทายข้าวนะคะ
เออ
ข้าวเม็ดสีทองรวมเป็น10,000ในซองเลยค่ะ
เออพอใจพอใจ
นะครับ <coughs> วันที่2 มีนาคม 2550 ท่านนิมนต์หลวงตาไปรับพระป่า ที่วัดศรีจำปาทองครับ
ที่ไหน
วัดป่าศรีจำปาทอง อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ
โอ้ว่างคืออะไร
วันที่2 มีนาคมครับ บ่าย 2 โมงครับ เป็นวันว่างอยู่ครับท่าน
คนเป็นว่างเหรอ
ครับ
ถ้าว่างก็ได้
ครับ
เป็นไงเรามันมากก็มาก เมื่อรับแล้วก็ต้อง สั่งให้พระ เป็นผู้พิจารณาถึงวันเวลาก็ บอกเรา ลำพังเราจำไม่ได้นะ พูดไปพูดไปหายเงียบหายเงียบจำไม่ได้เวลาพูดเข้าใจ พอพูดจบแล้วหายเงียบเลยมันจำไม่ได้หนึ่ง3 โมงแล้วทำไมคุณมา
นี่บูชาธรรมนะครับ
ฮะ
บูชาธรรมครับคนละกอง500แดงกู้แก้ว500ยอนทวีพันธ์500ครับ
ทองคำเช้าวันนี้ได้5 บาท 87 สตางค์ครับผม
เนี่ยเห็นไหม น้ำไหลซึมมันซึมเข้ามาอย่างเรื่อยเรื่อยเรื่อย มันก็ได้เรื่อยคล่องๆเขาเรียกน้ำไหลซึม เรายังให้ทองคำเราหมุนเข้าคำหลวง เป็นรากแก้ว ถ้าเป็นต้นไม้ก็เป็นรากแก้ว ถ้าเป็นลำต้นก็เป็นแก่น อยู่ภายใน มีรากแก้วแล้วก็ลำต้นก็เป็น ไม้เนื้อแข็งด้วยขึ้นเลย เอาละ มีอะไร มันหนาวอะไรไม่รู้ เมฆแต่ฟ้าก็หนาวหนาวเมื่อฝนจะตกเลย ฝนตกได้นี่ไม่ใช่เรื่องนะหนาวจริงๆนะ ฝนตกหน้านี่นะเราเคยโดนตั้งแต่เที่ยวกรรมฐาน นู่นแทบทุกปี คือเวลาพอ เดือนพฤศจิกาแล้วออกเที่ยวเนี่ยพฤศจิกาแล้วออกเที่ยว นี่ตอนระยะนี้ ฟ้าใบฝนเก่าเนี่ย เวลามันตกหรือไม่อะ ไม่ใช่เย็นหนาวหนาวหนาวมาก เดี๋ยวไปอ่ะ จะให้ฟังเราก็จะไปเสียว่า ให้ฟัง อิจิตังปฏิตังกุมหังสุปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเสขายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจัง พุทธาปจายโนยตาโรธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง มาละ ก็ฝนตกหน้านี้หนาวจริงๆนะไม่ใช่ธรรมดานะ ฝนตกหน้านี้หนาวมาก เคยโดนแทบทุกปีละเขาออกเที่ยวแต่ก่อน ไม่มีที่มุงที่บังอะไรที่
ตาครับ
ออกที่แรกก็ฝนก็เพิ่งหยุดไปเดี๋ยวมันก็ฟาดมาอีก
หลวงตา
โอ้ย
ขอถวายประวัติอาจารย์มั่น
อะไร
ถวายหนังสือประวัติอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ
อ๋ออะไร จะหาจะวัตถุมาให้เรานั่งอ่ะ จะยุ่งผู้ว่าท่านจันมั่นเราเคารพสุดหัวใจแล้วแต่จะเอาหนังสือท่านจันมั่นมาให้เราแบกแจกคนเราไม่เล่นด้วย เอาอะไรเนี่ย มายังไงปล่อยเลยเหรอปล่อยแล้วเอาปล่อยมันออกทางไหน เอาดีหมา ปล่อยหมาเลย เอาปล่อยว่า มันเป็นวรรคเป็นตอนนะ สภาคน แล้วก็สภาหมาเนี่ยหมากำลังเข้าอยู่นี่ เนี่ยไหลเข้ามาเนี่ย
อะไร
พอเปิดปั๊บออกวิ่งไปนี่เลย
ไม่ไว้เหรอ
หลวงตาเจ้าค่ะ จากหนองกรุงศรีถวายทอง1 บาทเจ้าค่ะ
พอใจพอใจ เนี่ย มาอีกแล้วไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย แน่ เด้อมาแล้วไป คุณมาเกาอะไรบักนี่ไป แน่ ไปแล้วไปแล้วสองตัวสามตัว ไป เอา ไป ไป เอา มัน อะไรนะมันคันหลังมันเกาหลังก็ใจไหม มันคันหลังมันนอนที่เกาหลังเนี่ย มันเกาหลัง เกาที่เกา ข้างหลังก็นอนละนอนกิ้งคือเกาหลังมันคันหลัง ไป มีคนละแบบ ไป เอาไป ไปละ ไปละที่ไปละไปละไปละ วันนี้ก็ วันนี้รู้สึกว่าเทศมากอยู่นะอันนี้นะ ที่เขาฟังวิทยุตอนเช้าทุกวันนะจากนี้ออกทั่ว ที่พูดนี้มันออกทั่วประเทศนะเนี่ย วันนี้พอเหมาะนะวันนี้มีโชคบ้างทุกวันพูดสเปะสปะ วันนี้มีจริงจังบ้าง เอาไปมันคันหลัง มันเก่าไม่ได้มันนอนแบบเดียว มันคันหลังไว้ มีทุกแบบ มีทุกแบบ อยู่ที่ มีทุกแบบเอาลงไป เอาให้สุดเหวี่ยงเลยเอา มันคันหลังมัน เก่ากัน เพื่ออะไรไป ไป ไป ไปไอ้เนี่ย อะไรไป ใส่ไป อะไรไป ไปใส่ไว้นี่แต่ลูกอุ้ยอุ้ย ข้ามไว้เลยกัดไว้ กัดภาพเลย มันกัดเล่นไม่กัดได้ จะพาดึกไป เอากระดาษนั้นพอดี ไปบางเดียว ผู้หญิงบัง ไป มันอะไร อะไรกันเนี่ย มีทุกแบบ อาหมาสมาคน ไปละนี่ไป
ตายเงินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใส่เลย ภาพให้ แต่มันจะไปไหนค่อยดู ไปมึงเอาอะไรอยู่นี่ เขาจะเลิกกันแล้วมึงไม่ดู ไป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 ดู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 
เนี่ยหลวงตาเจริญแล้ว